สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารคลิปนี้ ก็เป็นเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังสององค์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็นพระที่ออกมาจากกรุเดียวกันครับ คือกรุ ฝ้าเพดานโบสถ์ของวัดระฆังโฆสิตารามครับก็สันนิษฐานอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ลงรักครับ ลักจีนสีดำนะครับหนาแล้วก็ปิดทอง ทองก็ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นทองเก่านะครับ อันนี้ก็ทำให้สันนิษฐานว่าพระทั้งสององค์นี้เป็นพระที่น่าจะออกมาจากกรุวัดระฆังหรือกรุฝ้าเพดานโบสถ์ครับของวัดระฆังโฆสิตารามเนื้อแห้งครับมองดูไกลแล้วแห้ง นะแต่ว่าถ้า ใช้แว่นขยายส่องดูแล้วเนี่ยใกล้ๆก็จะเห็นความฉ่ำของพระนะครับ พระองค์ซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับองค์ซ้ายมือของเราคือองค์นี้เนี่ยนะครับผมได้ นำเสนอไปแล้วนำขึ้นมาพูดคุยเป็นกรณีศึกษาไปแล้วที่ผ่านมานะครับ ก็เอามาเทียบกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าท่านน่าจะมาจากกุเดียวกันครับ องค์ซ้ายมือนั้นพุทธศิลป์อู่ทองนะครับพระพักตร์กลมนะครับ เกศนั้นคดแล้วก็พาดซุ้มไปเป็นพุทธศิลป์อู่ทองครับเพราะว่าเอาเป็นว่าพระพักตร์ท่านใหญ่กลม ก็อาจจะใหญ่ กว่าเอวก็ได้นะครับ อกผายครับผายบนผายล่างนะเป็นทรงกระบอกนะครับ ซุ้มนั้นเป็นซุ้มสมมาตรนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพระที่มีพุทธศิลป์อยู่ในกลุ่มของพระอู่ทองนะครับมีความหนึกแกร่งครับซึ่งคราวก่อนนั้นผมเคยนำทั้งสององค์นี้มา กระเทาะมากระทบกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกระทบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนองค์ทางขวามือเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดวันนี้ องค์นี้เป็นพระที่ ถึงแม้จะอยู่ใน มาจากกลุ่มเดียวกันกับองค์ทางซ้ายมือแต่ว่าพุทธศิลป์ไม่เหมือนกันนะครับ นะความหนึกแกร่งคล้ายกันนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดว่าทางขวามือนั้น ผมเชื่อว่ามีความหนึกแกร่งมากกว่านะซึ่งเดี๋ยวว่าจะให้เหตุผลว่าทำไมที่ผมจึงสันนิษฐานว่ามีความหนึกแกร่งมากกว่าเอาพิมพ์ทรงเอาพุทธศิลป์ก่อนนะครับ องค์ทางขวามือซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดในวันนี้นี่นะครับ พุทธศิลป์นั้นเป็นพุทธศิลป์สุโขทัยครับ ใบหน้านั้นกลมรีนะครับเกือบจะเสี้ยมข้างล่างด้วยซ้ำไปนะครับ ซุ้มนั้นเป็นซุ้มที่ไม่สมมาตรครับโย นะฮะบริเวณด้าน หัวไหล่หรือบริเวณ ท่อนแขนท่อนบนตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับโยไปเหมือนซุ้มกอไก่นะครับ แล้วก็ พระพักตร์เป็นรูปวงรีนะครับ ส่วน อกนั้นก็เป็นทรงกระบอกครับเพราะว่าดู อกผายบนผายล่างทรงกระบอกแขนทิ้งดิ่งนะครับแข้งสันชัดเจนนะครับมองเห็นปลายพระบาทได้นะครับฐานหมอนชัดเจนฐานสิงห์ชัดเจนส่วนฐานเขียงนั้นด้านขวาสอบตรงด้านซ้าย ด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็สอบเฉียงครับตรงกลางเป็นร่องรางน้ำนะครับ เนื้อหามีความหนึกแกร่งครับลงรักดำนะทารักดำหนาปิดทองนะฮะอันนี้ก็ทำให้ เห็นว่าพุทธศิลป์ของพระทั้งสององค์นี้แตกต่างกันนะครับก็มาจากกรุเดียวกันครับแต่พุทธศิลป์แตกต่างกันความหนึกความแกร่งนั้นแตกต่างกันด้วยสายตาของผมนั้นผมมองว่าองค์ทางขวาเนี่ยนะครับองค์นี้ มีความหนึกแกร่ง นะมากกว่าองค์ทางซ้าย ด้วยเหตุผลใดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก่อนที่ผมจะหยิบเอาองค์นี้ออกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ นำทั้งสององค์นั้น มาสะกิดกันเบาๆให้ท่านฟังเสียงดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมหยิบเอาพระทั้งสององค์มานะครับแล้วก็ผมจะลองทดสอบดูนะครับแบบนี้นะท่านฟังเสียงนะครับ นี่ครับ นะเสียงก็จะดังกังวานนะครับดูด้านหลังครับ อย่างนี้นะครับ ก็เสียงอย่างนี้ก็แสดงว่า พระมีความหนึกมีความแกร่งนะครับผมจะเอาองค์ทางขวามือออกนะครับ เอาองค์ทางซ้ายมือของเราออกนะครับให้เหลือแต่องค์ทางขวาซึ่งเดี๋ยวผมจะลงในรายละเอียดต่อไปเนี่ยนะครับ องค์นี้เอาตั้งไว้ที่เดิมนะครับ ตั้งไว้ที่เดิม ส่วนอีกองค์หนึ่งนั้นผมนำเสนอไปแล้วผมก็จะเก็บท่านออกไปก่อนนะครับ ครับพระองค์นี้เนี่ยนะครับมองดูผิวเผินก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พุทธศิลป์สุโขทัยทั่วๆไปแหละครับถ้าไม่ได้สังเกตสังกาอะไรมากนักก็จะมองเห็นเป็นเช่นนั้นนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับพระองค์นี้มีพุทธคุณเยอะนะครับ เป็นพระที่ สันนิษฐานว่า น่าจะ หนักไปทางปูนเปลือกหอย นะครับ ปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็ ผสมกันนะครับหรือว่าจะเป็นปูนเปลือกหอยสุกนะครับผสมกับปูนเปลือกหอยดิบก็ได้สุกก็คือนำปูนเปลือกหอยดิบมาเผาก่อนนะครับแล้วก็ ตำนะครับให้ละเอียด จะมีส่วนผสมทั้งสองอย่างนะครับอันนี้ผมคงจะยืนยันไม่ได้ครับแต่ว่าพระที่มีความดึกแกร่งนั้นส่วนใหญ่นั้นจะหนักทางด้านปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มีน้ำมันตังอิ้วนะเข้ามาเป็นส่วนผสมในการสร้างนะครับ เมื่อกดพิมพ์พระแล้วผมสันนิษฐานว่า มีการ ชุบน้ำว่านอีกครั้งหนึ่ง ทำไมจึงสันนิษฐานว่าชุบน้ำว่านครับลองดูนะครับที่ผิวหรือวัณณะของพระนะครับในบางส่วนนั้นนี่ผมนำมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับในบางส่วนมุมบนด้านซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ผมเอียงให้ดูอย่างนี้นะครับหรือตามบริเวณเส้นซุ้มนะครับก็จะมีคราบของน้ำว่านหลงเหลืออยู่ให้เห็นนะครับตามบริเวณเส้นซุ้มเนี่ยนะครับทางด้านมุมบนขององค์พระด้านซ้ายมือของเรากับด้านขวามือก็มีคราบน้ำว่านสีน้ำตาลปรากฏให้เห็นอยู่ ที่พระพักตร์ขององค์พระด้านขวามือเราหรือซ้ายมือหน้าซีกซ้ายขององค์พระก็มี คราบ ของน้ำว่านสีน้ำตาลนะครับหลงเหลืออยู่นะครับอันนี้ก็น่าจะยืนยันได้นะครับ ด้วยเหตุนี้ครับ พระองค์นี้เนี่ยนะครับ วรรณะนอกสุดนะ ก็จะมีน้ำว่าน เคลือบอยู่นะครับ ต่ำลงไปกว่านั้นจึงเป็นผิวของพระนะฮะซึ่ง เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับนะอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นผิวคลุมพระอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะไปถึงชั้นที่3ซึ่งเป็นเนื้อพระซึ่งเป็นสีขาว นะซึ่งน่าจะเป็นสีของ ปูนเปลือกหอยเห็นไหมครับถ้าท่านดูให้ดีนะครับ เห็นไหมอันนี้คือผมพยายามนำเข้ามาใกล้ที่สุดแล้วนะครับแต่ต้องจับให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวจะร่วงนะครับ ครับอย่างนี้นะครับ นอกสุดเนี่ยเป็นผิวคลุมชั้นนอกสุดนั้น ทาทับไว้ด้วยน้ำว่าน นะครับ ผิวชั้นถัดไปนั้นก็เป็นผิวนอกของเนื้อพระ นะมีสีขาวงาช้างนะครับ บ่งบอกถึงความหนึกแกร่งนะครับ ส่วนไหนที่ไม่มีน้ำว่านอยู่ก็จะเป็นสีขาวงาช้างที่บริเวณแขนเห็นไหมครับ บริเวณแขนหรือบริเวณซุ้ม หรือบริเวณแข้งสันนะครับที่ไม่มีน้ำว่านปกคลุมอยู่ก็เป็นสีขาวงาช้างนะครับด้านซ้ายมือของเราครับที่เส้นซุ้มหรือบริเวณขอบขององค์พระด้านซ้ายมือเราหรือด้านขวามือองค์พระสุดนะครับก็เป็นลักษณะของสีขาวงาช้างนะครับมีความหนึกมีความแกร่งนะครับ ด้านหลังขององค์พระ เรียบนะครับและผิวสังขยานะครับผิวสังขยาเห็นไหมครับก็จะมี ร่องรอยของ น้ำว่าน นะครับน้ำว่านน้ำมันตังอิ้ว นะแล้วก็ รักดำที่ยังหลงเหลือถึงแม้แผ่นรักใหญ่ๆจะหลุดลอกไปหมดแล้วครับแต่ว่าคราบของรักที่เป็นสีดำๆจางๆก็ยังคงปรากฏอยู่ที่ด้านหลังครับส่วน พื้นที่ตรงไหนที่รักหลุดล่อนหมดแล้วก็จะเห็นเป็นความหนึกแกร่งของเนื้อนะของพระนะครับนะที่ผมบอกว่าเป็นสีขาวงาช้างนี่นะครับนะเคาะแล้วเสียงดังกังวานนะครับ ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลนั้นก็อาจจะเป็นได้ทั้งคราบน้ำว่านหรือไม่ก็น้ำมันตังอิ้วซึ่งเป็นส่วนผสมครับเพราะพระองค์นี้ สันนิษฐานว่าสร้างในยุคที่ท่านเจ้าพระคุณนั้น น่าจะขึ้นเป็น เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามแล้วก็น่าจะเป็นที่ สมเด็จแล้วนะครับอันนี้ก็สันนิษฐานอย่างนั้นนะครับ ครับด้านข้างขององค์พระองค์นี้นะครับก็ขอบข้างตัดครับเห็นร่องรอยของแม่พิมพ์อยู่ด้านบนใช่ไหมครับร่องรอยของแม่พิมพ์นั้นอยู่ด้านบน หรือด้านซ้ายถ้าเอียงอย่างนี้อยู่ด้านซ้ายแล้วก็ตัดจาก ตัดลงไปตัดจากหน้าไปหลังนะครับ ก็เห็นร่องรอยของการตัดนะครับ ร่องรอยของการตัดเห็นขอบร่องรอยของแม่พิมพ์ครับแม่พิมพ์นี้ก็สันนิษฐานว่าเป็นแม่พิมพ์หินนะครับเพราะพระในยุคนี้ก็ท่าน น่าจะใช้แม่พิมพ์หินเป็นหลักนะครับแล้วก็พิมพ์ การแกะแม่พิมพ์นั้นก็จะเป็น แม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์ซึ่ง พิมพ์เป็นแบบนี้นะครับครับที่สำคัญซึ่งผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือพระองค์นี้ดูดีๆนะครับเป็นพระที่มีหน้ามีตานะครับ ผมดึงเข้ามาใกล้ๆอาจจะพอมองเห็นเห็นไหมครับ นะที่พระพักตร์ท่านนั้นมีพระเนตรทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับ มีผมเรียกศัพท์ พระอาจจะไม่ถูกต้องมีจะเอาว่ามีตาสองข้างมีจมูกมีปากนะครับ แล้วก็มีมวยผมอยู่ข้างบน ก่อนที่จะเป็นเกศนั้นก็จะมีมวยผมแบบพระพุทธรูปนะครับกลมๆกลมๆกลมๆอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับท่านมองเห็นหน้าตาขององค์พระไหมครับนะฮะหน้าตาขององค์พระนะครับนะ ตาซ้ายตาขวาจมูกแล้วก็ปากหู นะฮะหูนะก็มองเห็นทั้งสองข้างนะครับ นะมันพระองค์นี้เป็นพระมีหน้ามีตานะครับพระมีหน้ามีตาเกศนั้นเป็นเกศทะลุซุ้ม นะฮะเกศก็ ตกท้องช้างก่อนที่จะทะลุซุ้มออกไปข้างนอกนะครับ ครับก็องค์นี้ก็เป็นพระที่มีพุทธลักษณะพิเศษนะครับ ก็เป็นพุทธศิลป์สุโขทัยแน่นอนครับไหล่ขวาไหล่ซ้ายของท่านนั้นแป้วลงมาล่องแขนลึก นะฮะล่องแขนลึกแล้วก็ล่องแขนทางด้านซ้ายดูสูงกว่าแต่แคบกว่าล่องแขนทางด้านขวาครับแขนทิ้งดิ่งครับแล้วก็มือประสานกันที่หน้าตักครับ นั่งขัดสมาธิราบเห็น แข้งสันชัดเจนเห็นปลายพระบาทนะครับ แล้วก็ฐานหมอนก็มีความชัดเจนครับคมชัดฐานสิงห์ก็คมชัดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่วนฐานเขียงนั้นก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับด้านซ้ายมือนั้นสอบเฉียงขวามือของเราเนี่ยสอบตรงตรงกลางมีร่องรางน้ำนะครับแล้วก็มีความคมชัดลึกของพื้นที่ระหว่างฐานเขียงกับเส้นซุ้มนะครับซุ้มนั้นซุ้มไม่สมมาตรนะครับเรียกว่าซุ้มโยนะครับซุ้มโย บางท่านเรียกว่าซุ้มโยกอไก่ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ อันนี้ก็ตัดลึกนะครับตัดลึกหมายความว่าโดยทั่วๆไปนั้นบางทีพิมพ์นี้ เส้นซุ้มนั้นจะไปเจอกับเส้นบังคับพิมพ์บริเวณ ไหล่หรือเลยไหล่ลงไปเล็กน้อยครับแต่องค์นี้ตัดลึกลงไปถึงด้านล่างนะครับซึ่งก็หายากนะครับ ที่มีลักษณะการตัดแบบนี้นะครับ นี่นะอันนี้ไม่ มองไม่เห็น เรียกว่า เส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับมองไม่เห็นแสดงว่าตัดชิดเส้นเลยนะครับเกือบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พุทธศิลป์สุโขทัย นะเป็นพระที่มีหน้ามีตานะครับ ก็เนื้อหนึกแกร่งครับนะเนื้อหนึกแกร่งแล้ว เม็ดพุทธคุณนั้นมีให้เห็นเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ เม็ดพุทธคุณนะครับก็มีทั้ง เดี๋ยวนะครับ เผอิญมันซูมไม่ได้ลึกมากนักก็จะต้องใจเย็นๆนิดนึงครับ นะซูมไม่ค่อยได้ที่หน้าของท่านก่อนแล้วกันนะครับ ที่หน้าทางด้านซ้ายก็เป็นสีฟ้านะครับต่ำกว่าลงมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ หน้าทางด้านขวามือเรานั้นก็เคลือบไว้ด้วยน้ำว่านออกเป็นสีน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่อกของท่านนั้นน่าจะเป็นดินอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นสีน้ำตาลนะครับ มีเม็ดพุทธคุณสีขาวอยู่ตรงบริเวณหน้าอกพอดี นะครับ สีขาวสีดำสีขาวสีดำนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาครับมีอะไรอีกบ้างครับเม็ดพุทธคุณนะครับ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลเห็นไหมครับ2เม็ดเลยนะครับที่ซุ้ม นะฮะซุ้มอยู่ใกล้ๆกันแต่ไม่ทราบว่าเป็น พระกำแพงหรือว่าเป็น แร่หรือเป็นอะไรนะครับแต่ว่าฝังอยู่ ในเส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มนะครับ ใต้ฐานนี่เป็นสีฟ้าครับนะเป็นคล้ายๆเนื้อเป็นดินหรือเป็น เม็ดแร่แล้วก็ตามแต่สีฟ้าแล้วก็เป็นสี ออก คล้ายๆชมพูแต่ไม่ชมพูนะครับอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับนะฮะ อันนี้คือด้านฐานนะครับด้านฐานองค์พระนะครับ ด้านข้างครับก็ลองไล่ดูที่มีเม็ดพุทธคุณไหมนะครับด้านข้าง นะก็มีหลุมนะครับซึ่งเกิดจากร่องรอยของการหลุดไปของเม็ดพุทธคุณเม็ดใหญ่ตรงกลางเนี่ยนะครับตรงกลาง ด้านบนองค์พระนะครับ ก็มีเม็ด ตรงนี้น่าจะเป็นเม็ดพุทธคุณสีขาวนะครับ นะ สีขาวนะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับนะก็มีร่องรอยของการตัด รอยยุบรอยแยกแล้วก็หลุมนะครับให้ปรากฏให้เห็นอยู่ความหนึกขององค์พระในส่วนที่ ลักหลุดล่อนไปก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่ครับ ครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังขององค์พระไปดูรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับด้านหลังนั้นก็จะเห็นว่า มี รอยนะครับรอยทั้งด้านข้างนั้นคือรอยปริรอยแยก นะครับแล้วก็ร่องรอยของ เม็ดพุทธคุณที่ถูกตัดออกไปเจอกระทบเม็ดนี้ก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นหลุมเห็นไหมครับด้านซ้ายมือของด้านซ้ายมือของเราที่ผมเอามือจับอยู่เนี่ยนะครับตรงนี้นั้นพอครูดมาเม็ดก็หลุดออกไปนะครับพุทธคุณนะครับด้านบนนั้นเป็น ดินสีฟ้านะครับดินสีฟ้าหรือแร่ผมไม่ยืนยันนะครับแต่บอกสีเฉยๆนะครับ บอกสีให้รู้เฉยๆนะครับ ครับแล้วก็มีสีน้ำตาลนะครับตรงนี้นะฮะ สีน้ำตาลอยู่ตรงกลางนี่นะครับอยู่ใกล้ๆกับสีฟ้า แล้วก็มีสีน้ำตาลอีกก้อนหนึ่งอยู่ทางด้านขวามือของเราเนี่ยนะครับบริเวณขอบๆนะครับ ตรงด้านของ ขอบพระด้านขวามือเรานะครับ เห็นไหมครับก็มีรอยแยกรอยยุบนะครับที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของเม็ดพุทธคุณที่ถูก กระทบกับสิ่งที่นำมาตัดขอบองค์พระเนี่ยนะครับก็เกิดเป็นหลุมนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของ องค์พระนะครับที่ สร้างด้วยมือนะครับสร้างด้วยมือ ครับอันนี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งผมสันนิษฐานนะครับว่า เป็นพระกรุฝ้าเพดานโบสถ์วัดระฆังพุทธศิลป์สุโขทัยนะครับสุโขทัยนะครับก็ยังไม่ถึงขั้นสุโขทัยกำแพงเพชรเพราะว่าหน้าของท่านนั้นเป็นวงรีนะครับแล้วเป็นพระมีหน้ามีตานะครับเกศเรียวตกท้องช้างทะลุซุ้มไปเนื้อหนึกแกร่งครับนะเนื้อข้างในนั้นเป็นสีขาวน้ำนมหรือขาวงาช้างนะครับแต่ว่ายังมีร่องรอยของลักหลงเหลืออยู่ครับลักบางส่วนก็ยัง ปิดทับอยู่นะครับที่ยังไม่หลุดล่อนออกไปที่หลุดล่อนออกไปก็มีแต่ว่าหลุดล่อนไปแล้วก็ยังเหลือเขาเรียกว่า เหลือร่องรอยของลักนะครับเป็นสีดำปกคลุมอยู่ซึ่งไม่ได้หายไปนะครับก็ทำให้เราอาจจะมองไม่เห็นเนื้อของพระด้านในจริงๆนะเป็นพระที่มีพุทธคุณค่อนข้างเยอะสำหรับพระองค์นี้ครับนะยังไงก็ตามแต่ครับก็นำมาเผยแพร่เพื่อการศึกษาเรียนรู้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่า พระเป็นอย่างไรพระองค์นี้นั้นเป็นพระอีกองค์หนึ่งซึ่ง เดิมทีนั้นบรรจุไว้ในกรอบซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นกรอบที่ใช้ลวดทองแดงถักนี่นะครับอันนี้ก็ ถูกช่างเขาตัดออกไปเพราะผมให้ตัดออกเนี่ยนะครับเพราะว่าจะได้เก็บรักษาพระองค์นี้ได้ง่ายนะครับนะ ด้านบนนี้ก็มุมนี้ก็ดูเรียบนะครับดูเรียบนะครับแล้วก็ลื่นมือมีความลื่นมือครับมีความลื่นมือมองเห็นสีน้ำตาลซึ่งเป็นน้ำว่านได้อย่างชัดเจนนะครับมองเห็นรักซึ่งดูยังไงก็เป็นรักเก่านะครับไม่ใช่รักใหม่แน่นอนรักพวกนี้ แล้วพวกนี้ก็ยังไม่หลุดไปครับนะรวมถึง ทองคำเปลวที่ติดแน่นอยู่กับรักก็หลุดไปบ้างก็แต่ว่าก็ยังมีอยู่ที่รักปรากฏให้เห็นครับเนื้อนะฮะนะก็มีความหนึกแกร่งดูที่ด้านบนใต้ซุ้มในซุ้มใกล้ๆใกล้ๆกับเกศก็มองเห็นถึงความหนึกแกร่งด้านชัดเจนนะครับหนึกแกร่งทั้งสองด้านนะครับที่อกนี้ครับอกผายนะครับ อกผายแล้วก็มีรอยแยกรอยยุบรอยย่นครับนะมองดีๆอาจจะเป็น ลายสังคโลกได้ไหมครับอันนี้นะครับหรือตามเส้นซุ้มนั้นก็มีการแตกลายงาครับซึ่งตัดขวางกับเส้นซุ้มท่านดูที่เส้นซุ้มนะครับถ้ามีรอยแยกที่เป็นรอยแยกที่ตัดขวางกับเส้นซุ้มนะครับ นักวิชาการเขาเรียกว่ารอยพวกนี้ว่าแตกลายงาครับแต่ถ้าเกิดแตกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะกระจายอยู่อย่างนี้เขาเรียกว่าลายสังคโลกนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นพระที่มีลักษณะพิเศษนะครับที่สำคัญคือผมก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกครับตอนได้พระองค์นี้มาใหม่ๆผมก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นพระมีหน้ามีตา แต่ว่าพอนั่งส่องดูบ่อยๆเข้าเอ๊ะก็สงสัยครับทำไมดูเหมือนท่านมีหน้ามีตานะก็เข้าไปดูนะฮะในค้นหาดูเขาก็พบว่ามีพระที่พิมพ์ทรงแบบนี้นะหลายท่านก็มีอยู่เหมือนกันครับนะก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ผมได้มีโอกาสมีไว้บูชาครับพระมีหน้ามีตาเขาบอกชื่อท่านดีชื่อเป็นมงคลนะครับพระมีหน้ามีตาครับก็ครับเรียนรู้เรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังด้วยกันนะครับผิดถูกอย่างไรนั้นทุกท่านก็มีองค์ความรู้อยู่แล้วครับถ้าสิ่งที่ผมนำเสนอไปนั้นอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ท่านรู้อยู่ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับถ้าเห็นว่าอะไรที่ผมไม่รู้ก็กรุณาได้ ให้ความคิดเห็นเข้ามาครับเพื่อจะได้ สร้างองค์ความรู้ให้ซึ่งกันและกันครับครับคลิปนี้เกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังครับก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณและ สวัสดีครับ